สาธิตการติดตั้งกล้องวงจรปิด Solar Outdoor Pan Tilt Zoom สามเมกะพิกเซล ซิม สี่จี หนึ่งสามหนึ่งสองเจ็ดเจ็ด ข้อแนะนำในการติดตั้ง หนึ่ง ในพื้นที่จะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สี่จี สอง ตำแหน่งติดตั้งจะต้องมีแสงแดดเข้าถึง ติดตั้งกล้องกับผนังหรือเสา ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในพื้นที่มีแสงแดด ทดสอบการทำงาน เปิดฝายางครอบกันน้ำออก ติดตั้ง Micro เอส ดี Card ติดตั้งซิมการ์ด สี่จี ปิดฝายาง เปิดฝายางครอบกันน้ำสีขาว เปิดสวิตช์ ปิดฝายางสีขาว เปิดฝายางครอบ ยู เอส บี Type C ออก เสียบสายโซลาร์เซลล์เข้ากับเครื่อง วิธีเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน JARTON Home เข้าแอปพลิเคชัน JARTON Home กดบวกมุมขวาบนเลือก Add Device กดสแกน คิว อาร์ ที่มุมขวาบน สแกน คิว อาร์ Code ที่ตัวสินค้า รอจนเชื่อมสำเร็จ ในหน้าอุปกรณ์กล้อง เมนูด้านบน สถานะแบตเตอรี่ ความละเอียดวิดีโอ ปิดเสียง ขยายหน้าจอ เมนูควบคุมฟีเจอร์กล้อง Playback ดูวิดีโอย้อนหลังจากหน่วยความจำกล้อง แกลเลอรี่ เปิดคลังภาพและวิดีโอที่บันทึกไว้ Theme Color เปลี่ยนโทนสีของอินเทอร์เฟซ ธีมหน้าจอ Night Mode โหมดกลางคืน เปิดใช้งานการมองเห็นในที่มืด Device Volume ปรับระดับเสียงของอุปกรณ์ ใช้สำหรับกล้องที่มีลำโพง Motion Detection เปิดปิดการตรวจจับความเคลื่อนไหวอัตโนมัติ พี ไอ อาร์ เปิดปิดเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน Edit ตั้งค่าหรือแก้ไขการตั้งค่าของกล้องเพิ่มเติม เมนูด้านล่าง Message ข้อความแจ้งเตือนจากกล้อง Direction ควบคุมการหมุนกล้อง Site ดูข้อมูลตำแหน่งหรือตำแหน่งที่ติดตั้งกล้อง Data Top Up เติมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต Feature เมนูรวมฟังก์ชันการใช้งานกล้อง